สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ทัศนียา รัตนวงศ์ค่ะ พบกับรายการ The Hacker และที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันนะคะ ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ทางด้าน Cyber Security และผู้ช่วยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ปริญญาหอมเอนก และคุณสันธนฤทธิ์ประภัสราพรค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขา วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
จากการที่ว่าเวลามันมีใครส่งอะไรมาเข้ามือถือเราเนี่ย
อืม
มันจะโปรแกรมเนี่ยมันชอบจะ pop up ขึ้นมา
อ๋อใช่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 
ถึงแม้เราจะล็อกหน้าจอไว้อย่างเงี้ยที่คุณพูดอะไรว่าเข้าห้องน้ำไปถ่ายรายการ
อ๋อ อ่ะอ่ะ ค่ะ
วางมือถือไว้เอา
เอาวางมือผมเอาวางมือถือไว้
ดูหน่อยถ้ามีใครส่งอะไรมามันก็ขึ้นมาเลย โดยที่เรายังไม่ได้ unlock หน้าจอก่อน มันทำให้ความส่วนตัวเราเสียไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะลองโชว์ให้ดู
ค่ะ
จะให้อาจารย์ศาสนาฤทธิ์อาจารย์เป้งเนี่ยส่ง message หาคุณปูน
ส่งเลขที่บัญชีมาให้หนูค่ะ ส่งไลน์
ส่งผ่านทาง
ส่งผ่าน
มาก่อน
ไลน์นะฮะ
ทางไลน์นะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คุณมีไลน์กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แอบ add ไว้ก่อนเข้ารายการครับ
อ๋อ
อืมใสๆอ่ามาแล้ว
หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากกระท่อม sensitive ไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะหนูงงมากด้วย
ไม่นะไม่นะอ่าโอเคบางอย่างมัน sensitive บางอย่างส่งมาเย็นนี้เจอกันมันก็ไม่ซีเรียสแต่ถ้าเป็นเลขที่บัญชีเป็น
อ๋อใช่
password เป็นอะไรเงี้ยเป็นโค้ดอย่างเงี้ยจะเริ่มซีเรียสละเดี๋ยวจะเป็น เอส เอ็ม เอส บูล็อกหน้าจอไว้ก่อนครับ
อ่า อ่า
เลขบัญชีธนาคาร
ส่งมาแล้วเรียบร้อย
ส่งมาแล้วแล้ว ส่งมาแล้วแล้ว มาแล้วค่ะ
มาแล้วอ้าวกล้องซูมเลยฮะอ๋อเป็นเบอร์บัญชีธนาคาร
ใช่
ค่ะ
อ่าเป็นเบอร์บัญชีมั่วใช่ไหมฮะ
ครับ เบอร์บัญชีม่วงครับผมแต่
เนี่ย sensitive ละเห็นไหมคุณปูเห็นงี้ก็ไม่ค่อย
อ่ะ
happy ละจริงๆเราสามารถจะ control ควบคุมตรงนี้ได้ให้มันขึ้นมาเฉพาะ
อ้อ
message ที่ไม่ sensitive ให้มันไม่ขึ้นเลย
ค่ะ อืม เราเลือกได้
ทั้ง Android ทั้ง iOS เลย
ค่ะ
iPhone ก่อนแล้วกันครับ
อ่ะ iPhone
เริ่มจาก iPhone ก่อนเริ่มจาก
อาจารย์
iPhone นะคะ
iPhone ก่อนนะไปที่ Setting ไปที่ Notifications สีแดงเห็นไหมฮะ กดสีแดงนะฮะ Notification นะฮะ
ค่ะ
เขาจะมีให้เลือกเป็นแอปฮะคุณดู
อ๋อ
เมื่อกี้อะไรฮะ เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราไปเข้าดูที่ เอส เอ็ม เอส นะฮะ เอส เอ็ม เอส นะฮะคือ Message นะฮะ อันบนนี่คือให้มันปิดไปเลยไหมถ้าเปิดเนี่ยโชว์ Notification Center ไหม Notification Center คือถ้าเอานิ้วป้ายลงมาอย่างเงี้ยมันจะโชว์ขึ้นมา
ค่ะ
หลังจากนั้น badge app icon เห็นไหม อันนี้คือมันจะขึ้นเป็นตัวเลขขึ้นมาตรงไอคอนว่ามีเข้ามากี่
ค่ะ
message แล้วเป็นตัวเลขแดงๆหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
สอง สาม สี่อ่าจากนั้นจะให้มัน display ยังไงโชว์ all lock screen ไหมตรงนี้แหละจุดตายเลย
ค่ะ
สังเกตว่าผมโชว์หรือไม่โชว์ฮะ
ไม่โชว์
อ่าแต่ของของคุณปูนเนี่ยเซฟไว้อย่างนี้
ใช่ งั้นจะต้องปิด
อันนี้อย่างนี้ไม่ดีไม่ดีปิดก็กดอย่างนี้
ปิด
แต่โทษทีนะฮะต้องปิดทุกแอปนะฮะนี่ผมปิดแค่แอปเดียวมันยังมีเป็นสิบแอปเลย
อ๋อ ที่มันโชว์
เราก็เลือกว่าแอปไหนเปิดแอปไหนปิดอะไรเงี้ยอันนี้ข้อเสียคือเราจะไม่รู้ว่าใครติดต่อหาเราตอนเรา lock screen
ค่ะ
แต่มันจะมีแบบหนึ่ง
อา
ก็คือว่ามันบอกว่ามีคนเคาะมา แต่มันไม่โชว์
อ้อ
content
เตือนว่ามีข้อความเข้านะ แต่ไม่ต้องบอกว่าข้อความคืออะไร
ค่ะ
ถ้าเป็นของ iPhone เนี่ยมันจะเป็น app by app นะครับก็คือแต่ละแอปจะมีต่างกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะไปที่ไลน์นะฮะ
Setting นะครับของ ไลน์ ไปที่ Setting
Setting ครับผม
ติ้ง
ครับ
เลื่อนเลื่อนมาที่เมนู Notification ครับ
Notification ใน ไลน์ก็มีนะเนี่ย
ครับผม
นะมันมีคำว่า show preview ไหมครับ
ครับอ่า
ตรงนี้ต้องปิดครับผมแค่นี้เองครับ
ครับ ก็คือ ใช่ ให้ปิดไว้นะครับ
มืดก่อนนะอ่ามาละ
จะส่งกันนะครับผม อ่า
เนี่ยกล้องซูม
มาละ
อ่ะ
ฮะ
มาแต่มันแต่ว่ามันจะไม่โชว์คอนเทนต์มัน
New message has arrived
อ๋อ
จะจะบอกแค่ว่ามี
ดีจริงๆเลย
ข้อมูลเข้าเฉย
อ่าแต่เนื้อค่อยมาเปิดอ่านดูอ๋ออ่ามาดู Android บ้าง
ค่ะ อ่า Android นะคะ
Android บ้างมาทิ้งนะกด
ๆ
ค่ะ ปิ้ง
นี้ครับอ่า
Sound and Notification
and ใช่
กดเข้าไปดู
<chuckles>
อ่า
อ๋อแล้วก็เลือกได
อันนี้ก็จะ
ขึ้นมาให้มี Sound Serve ยังไม่
้
ก็จะคล้ายคลึงกับ iPhone แล้วครับผม
เกี่ยวเลยโทษทีนะ
ค่ะ
ลงมาข้างล่าง
ขึ้นมาเลยฮะเอามาข้างล่างนะ
ก็จะมีคำว่า App Notification นะครับ
นี่ไง
อ๋อ
ก็ให้เลือก
แอป Notification เอากดเข้าไปเลยแอป
อืม
Notification อ่ะ เอาแอปอะไรว่าอ้าว
อ่ะกดไป
เอาสมมติแอปไลน์
ก็เลือกแอป เหมือนกันก็มีให้เลือกปิด Block All
นี่ฮะ แต่แต่ดูก่อนนะฮะถ้าบล็อกออกคือไม่ต้องขึ้นเลย
มันขึ้นเลย
อ๋อคือไม่ขึ้นเลยค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่
Set App Priority คือถึงแม้จะ set Do not disturb ไว้มันก็ยังขึ้นอยู่ดีแล้วก็ High Sensitive Content เห็นไหมฮะข้างล่าง
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะไม่โชว์เนื้อ
อ๋อไม่เจอข้อความ
แต่บอกว่ามีคนส่งมานะ
อ่า
คล้ายๆกันนะฮะ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของ The Hacker นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ค่ะที่ Fanpage Facebook นะคะแล้วก็ YouTube ค่ะ slash คำว่า The Hacker TV ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือทางเว็บไซต์ Nation ค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามเราสามคนได้ค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้เวลาเดิมเลยค่ะที่ช่อง Nation ยี่สิบสอง ทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ